เช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาเกษตรกร เช็คเลย เกษตรกรที่จะได้รับเงินในเดือนพฤษภาคมนี้ มีจำนวนกว่า แปด ล้านรายด้วยกันครับ เร่งตรวจสอบสิทธิ์และช่องทางโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกรครับจากการที่ธนาคารธกส.ได้ดำเนินมาตรการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสาม ที่ผ่านมา โดยจ่ายเงินให้รายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จ่ายเงินเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคม หกสาม ครับ ซึ่งมีผู้ที่จะได้รับเงินเป็นเกษตรกรจำนวน สิบ ล้านรายด้วยกัน ใช้วงเงินงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท มีการโอนเงินให้เกษตรกรแล้วตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ จนถึงณวันนี้ได้มีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน และได้รับเงินโอนจากมาตรการเยียวยาเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง โดยการได้รับเงินโอนผ่านทางธนาคารธกส.กว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วประเทศ ล่าสุดสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้เปิดเผยข้อมูลอธิบายรายละเอียดว่าเกษตรกรที่จะได้รับเงินในเดือนพฤษภาคมมีดังต่อไปนี้ครับ เกษตรกรที่จะได้รับเงินภายในเดือนพฤษภาคมมีดังนี้ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรภายในวันที่ สามสิบ เมษายน หกสาม และได้ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับกระทรวงการคลังและมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐบาล โดยแบ่งเป็นการโอนเงินจากธกส.เป็น สอง ชุดด้วยกันครับกลุ่มที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่ง ธกส.โอนเงินเยียวยาเรียบร้อยแล้วครับ มีจำนวนประมาณ สามล้านสองแสน คนที่ได้รับเงินเยียวยาครั้งนี้ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ครับ กลุ่มที่หนึ่ง ชุดที่สอง มีจำนวน สามล้านห้าแสน คน ธกส.เริ่มโอนเงินตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม ครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรกลุ่มนี้กลุ่มที่หนึ่ง จะได้รับเงินภายในเดือนพฤษภาคมนี้คือ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับ ซึ่งขณะเดียวกันเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มนี้ถ้าไม่ได้รับเงินเยียวยาสามารถเริ่มยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ห้า มิถุนายนเลยครับ ต่อไปเป็นเกษตรกรกลุ่มที่สองที่จะได้รับเงินภายในเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม หกสาม โดยเกษตรกรในกลุ่มนี้มีประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น คนครับ โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรได้ครับ เมื่อระบบได้ดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ความซ้ำซ้อนเรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม หกสาม นั่นคือภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มที่สองนี้ หากไม่ได้รับเงินเยียวยาต้องการยื่นอุทธรณ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จนถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม ได้เลยครับ ส่วนสำหรับเกษตรกรในกลุ่มที่สาม ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ยังไม่ได้ดำเนินการเพาะปลูก แต่ได้มาลงทะเบียนแจ้งความจำนงเพาะปลูกภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม แล้ว และจะมีการปลูกจริงก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม ซึ่งเกษตรกรในกลุ่มนี้มีจำนวนประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คน ซึ่งเกษตรกรในกลุ่มที่สามนี้จะได้รับเงินครั้งเดียวรวด สาม เดือน คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ครับ โดยเกษตรกรกลุ่มที่สามนี้หากไม่ได้รับเงินเยียวยา และต้องการอุทธรณ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเกี่ยวกับเกษตรกรที่จะได้รับเงินภายในเดือนพฤษภาคมนี้ประกอบด้วยเกษตรกรสองกลุ่มด้วยกันครับ นั่นก็คือกลุ่มที่หนึ่งซึ่งเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรภายใน สามสิบ เมษายน หกสาม ครับ ซึ่งกลุ่มนี้หากไม่ได้รับเงินสามารถยื่นอุทธรณ์ได้แล้วครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม ครับและเกษตรกรกลุ่มที่สองที่จะได้รับเงินภายในเดือนพฤษภาคมนี้ คือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม หกสาม ครับ อีกสองวันคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม จึงจะเข้าไปตรวจสอบสถานะการได้รับเงินได้นะครับ ซึ่งกลุ่มที่สองนี้จะได้รับเงินเยียวยาภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม หกสาม คือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้หากยังไม่ได้รับเงินสามารถอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ถึง ห้า มิถุนายน หกสาม ครับ ในส่วนกลุ่มที่สามนั้นคือกลุ่มที่ยังไม่ได้เพาะปลูกพืชแต่แจ้งความจำนงเพาะปลูกไว้ก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ซึ่งจะมีการปลูกพืชจริงก่อน สามสิบ มิถุนายน หกสาม กลุ่มนี้จะได้รับเงินครั้งเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ซึ่งหากยังไม่ได้รับเงินก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ